สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัวร์ก่อนแชร์PODCAST นี่คือซีรีส์ Dark Media เสพ ส่อง สื่อ ซีรีส์ที่จะกล่าวถึงเนื้อหาสะท้อนมุมมองอีกด้านหนึ่งของสื่อ เพื่อให้คุณผู้ฟังรู้เท่าทันเหตุการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้นจากโลกออนไลน์ค่ะ ใน episode นี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Beauty Standard หรือมาตรฐานความงามในสังคมไทยค่ะ คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะ ว่าทุกวันนี้มาตรฐานความสวยหล่อเริ่มเอื้อมถึงยากขึ้นทุกวัน สมัยก่อน ผู้หญิงไม่จำเป็นจะต้องหน้าเรียวจมูกโด่ง ก็สามารถเป็นดาราได้ไม่ยาก หรือผู้ชายก็ไม่จำเป็นจะต้องสูงเพรียวหุ่นอย่างนายแบบ ก็ถูกมองว่าดูดีได้เช่นกัน แต่ในปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าเงื่อนไขความสวยงามจะเริ่มซับซ้อนขึ้น เสื้อผ้าแฟชั่นก็มีแต่ไซส์เล็กๆ ภาพที่เห็นบนโซเชียลก็ล้วนผ่านการ retouch ใส่ฟิลเตอร์ จนเราเริ่มที่จะไม่กล้าลงรูปสดกันอีกต่อไป ดูเหมือนว่าเราจะสร้างค่านิยมความงามให้ไร้ที่ติมากขึ้นกว่าเดิม โดยไม่สนว่าคนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยจะทำได้จริงหรือไม่ สรุปว่ามันเป็นเพราะว่าเรามีรสนิยมที่สูงขึ้น หรือแท้จริงแล้วมันมีอะไรบางอย่างที่คอยขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ มาร่วมไขคำตอบไปด้วยกันกับตอนที่มีชื่อว่า แบบนั้นสวย แบบนี้ไม่น่ามอง นิยามนี้เราเป็นเจ้าของ หรือสื่อยัดเยียด กับดิฉัน ชณิดา ภิรมย์ยินดีค่ะ
คุณกำลังฟังชัวร์ก่อนแชร์PODCAST
หากเราถามเป็นรายบุคคลว่าความงามในอุดมคติของคุณคืออะไร แต่ละคนก็คงจะมีภาพในหัวที่อาจจะมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันไปบ้างใช่ไหมคะ เพราะตามหลักแล้วเนี่ยเมื่อขึ้นชื่อว่าความงาม ไม่ว่าจะเป็นความสวยหรือความหล่อก็ตาม มันควรจะเป็นเรื่องของปัจเจก หรือรสนิยมความชอบส่วนบุคคล ที่ถูกขัดเกลามาจากสภาพแวดล้อม วัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันหลากหลายของมนุษย์ แต่หากจะให้เราลองมาสำรวจความคิดตัวเอง มองย้อนกลับไปอีกสักนิดเนี่ยว่าความงามที่เราเข้าใจว่ามันเป็นรสนิยมความชอบส่วนบุคคลนั้น เราได้มายังไงกันนะ และไปรับอิทธิพลนั้นมาจากไหน คุณผู้ฟังพอจะตอบตัวเองได้ไหมคะ เพราะจริงๆแล้วการที่สังคมเราจะสร้าง Beauty Standard ขึ้นมานั้น มันมักจะมีที่มาก่อนเสมอค่ะ นักจิตวิทยาหลายคนนะคะ เขาก็ต่างเคยศึกษาถึงปัจจัยและสาเหตุ ที่ทำให้คนคนหนึ่งหรือสังคมสังคมหนึ่งเนี่ยสร้างมาตรฐานความงามขึ้นมา เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการเอามาประเมินความงามของตนเองและผู้อื่น ซึ่งปัจจัยต่างๆที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วนะคะ เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นปัจจัยที่มาจากชีวภาพ สภาพแวดล้อมในสังคม และสื่อมวลชนค่ะ ซึ่งสามสิ่งนี้เนี่ยควรจะเป็นปัจจัยที่เอามาตั้งคำถามมากที่สุดเลย อย่างปัจจัยทางธรรมชาติที่ว่านี้นะคะ ก็คือพวกข้อกำหนดทางชีวภาพ หรือสัญชาตญาณของมนุษย์เราที่ถูกออกแบบมาไว้ให้มองว่าสิ่งนี้สวยน่ามองแต่แรกอยู่แล้วนั่นเอง อย่างเช่นนะคะ ในบทความที่มีชื่อว่า Beauty Standard มาจากไหน เมื่อผู้คนมีรูปร่างหลากหลาย แล้วความสวยที่แท้จริงคืออะไร บนเว็บไซต์ Becommon นะคะ เขาได้มีการเผยแพร่งานวิจัยหนึ่งค่ะ ที่ระบุว่าทารกน้อยที่เกิดใหม่มักจะชอบรูปหน้าที่มีความสมมาตร ได้สัดส่วน นานกว่าใบหน้าที่ไม่ได้มีความสมมาตร ซึ่งมันก็เรียกได้ว่าเป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนั่นเอง ฟังดูแล้วปัจจัยทางชีวภาพนี้เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงสำหรับบางคนใช่ไหมคะ มันอธิบายได้ก็จริงนะคะ แต่มันก็เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งในเสี้ยวค่ะ ที่มีส่วนทำให้ Beauty Standard ก่อกำเนิดเป็นรูปฐานขึ้นมา เพราะจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสามารถปรับแต่งเข้าไปได้อีกนะคะ ปั้นเป็นรูปเป็นร่างโดยสังคมและสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่นั่นเองค่ะ มนุษย์นะคะเขาขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์สังคมและมี skill ในการปรับตัวสูงมากนะคะ มันจึงไม่แปลกเลยที่คนคนนึงจะปรับตัว ปรับความคิดและมุมมองต่างๆ ตามสิ่งที่คนในสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่นั้นให้คุณค่า ซึ่งมันก็มีผลมาจากปัจจัยที่แตกย่อยไปอีกเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากสถานที่ภูมิศาสตร์ สภาพอากาศ ช่วงเวลา หรือแม้แต่ความเชื่อทางศาสนาของคนนั้นๆ อย่างเช่นนะคะ หากคุณเกิดมาสัก สองหมื่นห้าพัน ปีก่อนหน้านี้ในยุโรปเนี่ย คุณก็อาจจะมองว่าผู้หญิงที่เขามีรูปร่างอ้วนตุตัน กลมๆมนๆ มันก็คือความงามในมุมมองคติของคุณก็ได้ค่ะ อย่างที่เห็นในรูปปั้นวีนัสนะคะ ที่เขาใช้ความเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมาเป็นตัวชี้นำหลักในการสร้าง Beauty Standard ของสังคม แต่ถ้าคุณเกิดในยุควิกตอเรียเนี่ย และมาชื่นชมรูปร่างแบบนี้นะคะ คุณก็อาจจะถูกมองว่าแปลกไปเลยทันทีค่ะ เพราะคนในยุคนี้นะคะ เขาชอบความเอวคอดค่ะ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ ยิ่งกิ่วเท่าไหร่ เห็นสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดี กลายมาเป็นแฟชั่นคอเซ็ตนะคะ ที่ต้องใส่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเอวพวกนางเนี่ยเล็กขนาดไหน ซึ่งหากเราดูหลักฐานจากภาพวาดของศิลปินในสมัยก่อนนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าแต่ละประเทศแต่ละยุคสมัยนั้นมีค่านิยมความงามที่แตกต่างกันออกไปอย่างไร แม้กระทั่งในปัจจุบันนะคะ มุมมองความสวยงามของเราก็ยังคงได้รับอิทธิพลมาจากสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกันค่ะ สังเกตได้นะคะว่าคนแต่ละพื้นที่ประเทศหรือภูมิภาคต่างๆเนี่ยเขาก็จะแชร์คุณค่าความงามบางอย่างที่มีลักษณะร่วมกันอยู่ อย่างเช่นการที่เราชอบคิดกันว่าชาวตะวันตกเขาชอบผิวสีแทนน้ำผึ้ง และชาวเอเชียอย่างเรากลับไปชอบผิวสีขาวซีด อ่ะมันก็เป็นการวัดจากประสบการณ์โดยรวมนั่นแหละค่ะ ที่ชาวต่างชาติเขามักจะแสดงให้เห็นชัดเจนอยู่บ่อยๆ และถึงแม้นะคะ มันจะไม่ใช่ทุกคนในชาติตะวันตกที่มองว่าผิวแบบนี้สวย แต่มันก็คือค่านิยมที่สะท้อนออกมาของคนส่วนใหญ่ที่ได้รับอิทธิพลมาจากสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่นั่นเอง แต่คุณผู้ฟังคะ มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด แอบแทรกอิทธิพลของ Beauty Standard ในสังคมเรามาตลอดเลย และมันก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ที่สามารถอธิบายคำตอบให้เราได้จากคำถามที่กล่าวมาตอนต้นเรื่อง คุณผู้ฟังคิดว่าปัจจัยนี้คืออะไรคะ แน่นอนว่ามันคือสื่อมวลชนนั่นเองค่ะ สื่อทุกชนิดที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาบนโซเชียลมีเดีย ภาพปกนิตยสาร บิลบอร์ดข้างทาง โฆษณาในโรงหนัง หรือแม้กระทั่งภาพโปสเตอร์นะคะ ที่แปะบน บี ที เอส ทั้งขบวน ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนมีอิทธิพลกับมุมมองความงามของเราและสังคมทั้งสิ้นค่ะ ถามว่ามันมีอิทธิพลอย่างไร คุณผู้ฟังสังเกตนะคะ ทุกวันนี้สื่อนี่อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยค่ะ บางทีวันๆหนึ่งที่ใช้ชีวิตไปนะคะ เราอาจจะไม่ได้ตระหนักว่าเราเห็นโฆษณาไปแล้วกี่ชิ้น เห็นนายแบบนางแบบไปแล้วกี่คน อ่ะ อาจจะเป็นเพราะความเคยชินก็ได้นะคะ พอเราเห็นบ่อยๆ ขึ้น บี ที เอส ทุกวัน เลื่อนเฟซทุกวัน ดูละครทุกวัน เราก็ไม่ได้สนใจใส่ใจ คงคิดว่าไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่เห็นอย่างนี้สมองมันก็มีภาพจำอยู่นะคะ มีการเก็บประมวลผล สร้างความเคยชิน จำผมแบบนี้ได้ หน้าตาสไตล์นี้ การแต่งตัวแบบนี้ สีผิวแบบนี้ที่เห็นในทีวีบ่อยๆ อ่ะ เราก็เริ่มรับอิทธิพลนั้นมาโดยไม่รู้ตัวแล้วค่ะ ไม่รู้แหละว่าสุดท้ายแล้วตัวเราจะมองว่าสิ่งที่สื่อเสนอมันสวยหรือไม่สวย หรือเราจะอยากทำตามมากแค่ไหนเนี่ย มันไม่สำคัญนะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเราได้รับอิทธิพลนั้นมาแล้วค่ะ อย่างน้อยๆเราก็รับรู้นะคะว่าแบบนี้นี่เองที่สื่อเขามองว่าสวย แบบนี้นี่แหละที่สังคมเขามองว่าหล่อ และต่อจากนี้มันก็จะก่อตัวเป็นมาตรฐานความงามแบบใหม่ของสังคมในไม่ช้าค่ะ ถามว่าการที่สื่อเขาเป็นตัวกำหนดมาตรฐานความงามในสังคมนั้น มันก่อผลกระทบอย่างไรกับเรา แล้วเรารับอิทธิพลนั้นมาแล้วมันยังไงต่อ ก็ถ้าตอบแบบทั่วๆไปเลยนะคะ มันก็จะเกิดการกีดกันค่ะ เกิดความกดดันและความไม่เท่าเทียมกันทางโอกาสของคนในสังคมนั่นเอง เหมือนกับที่เราเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละค่ะ โดยคุณสาภาพพ่อค้าทองนะคะ เขาได้กล่าวถึงเรื่องผลกระทบนี้ไว้ในวารสารค่ะ ที่ชื่อว่าสื่อสร้างสวย มายาคติจากการอบรมบ่มเพาะจากสื่อ เขาบอกว่านอกจากที่ผ่านมาสื่อจะเป็นผู้สร้างมายาคติด้านความงามให้คนในสังคมต้องมีความงามตามมาตรฐานที่สื่อกำหนดแล้วเนี่ย สื่อยังสร้างมายาคติซ้อนมายาคติไปอีกค่ะ ว่าคนที่มีรูปลักษณ์ไม่ตรงตามมาตรฐานเนี่ยก็อาจจะต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยอมรับ การชื่นชมของคนในสังคม การมีโอกาสที่ดีในชีวิต หรือความเท่าเทียมที่อาจจะถูกปฏิบัติแตกต่างจากคนอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พูดมองว่าท่ามกลางความงามอันหลากหลายที่เราทุกคนล้วนมีในตัวเนี่ย สื่อบั่นทอนไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งค่ะ มาคอยจำกัดว่าความงามแบบไหนที่ควรถูกยกย่องให้เป็นมาตรฐานในสังคม หรือความงามแบบไหนที่ดูแย่ดูตลกขบขัน โดยการถ่ายทอดไอเดียผ่านบริบทต่างๆ ที่ทำให้เรารับรู้และตกผลึกเป็นภาพจำเรื่อยมาค่ะ อย่างเช่นนะคะ การที่สื่อเขาเอาผู้ชายสองคนมายืนเปรียบเทียบกัน เอานาย เอ มาแต่งตัวสไตล์ที่ไม่ได้รับความนิยม และเอานาย บี เนี่ยมาแต่งตัวแบบที่สื่อเขาให้คุณค่า และยังมีการเอาคนอื่นมาใส่ไว้ในภาพนะคะ ที่แสดงอาการหยีนาย เอ อย่างชัดเจน และมองนาย บี ด้วยความปลาบปลื้ม เพียงเท่านี้เนี่ยผู้เสพสารเขาก็จะเข้าใจได้โดยอัตโนมัติค่ะ ว่ารูปลักษณ์แบบนาย เอ จะไม่ได้รับการยอมรับเท่ารูปลักษณ์แบบนาย บี หรือจะเป็นการทำโฆษณานะคะ ที่มีสาวผิวคล้ำทำหน้าเศร้าหมองและดูไม่มีความสุข แต่พอตนเองได้ใช้ผลิตภัณฑ์จนผิวขาวใส ก็เปลี่ยนมาทำหน้าตาชื่นมื่นสุขใจแทน ผู้ชมก็จะรับรู้ค่ะ และเข้าใจได้เลยว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะพอใจ หากตนเองมีผิวสีขาวมากกว่าผิวคล้ำ และถึงแม้เราอาจจะคิดค้านอยู่ในใจนะคะ ว่าหน้าตาแบบนาย เอ เนี่ยมันไม่หล่อตรงไหน หรือการที่ผู้หญิงมีผิวสีคล้ำเนี่ยมันจะไม่ดีได้อย่างไร เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าไอเดียเหล่านี้เนี่ยสามารถแทรกซึมเข้าไปใน mindset ของใครหลายคนได้อย่างง่ายดายค่ะ และไม่ช้าก็เร็วนะคะ เราก็จะได้รับอิทธิพลนี้มาเช่นเดียวกัน โดยสภาพแวดล้อมที่มีสื่ออยู่รอบตัวเรามากมาย เปรียบเทียบได้กับปลานะคะ ที่แหวกว่ายสวนกระแสได้ไม่นาน สุดท้ายมันก็ต้องยอมไหลไปตามทิศทางที่แหล่งน้ำกำหนดอยู่ดีค่ะ ซึ่งมาตรฐานความงามที่สื่อสร้างขึ้นนี้นะคะ ได้สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้คนเสมอมาค่ะ เพราะการบั่นทอนความหลากหลายให้เหลือเพียงความสวยที่มีมิติเดียว ส่งผลให้คนที่หลุดกรอบไปจากมาตรฐานความงามนี้เนี่ยต้องเผชิญกับความไม่เท่าเทียมกันในสังคมอย่างเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ beauty privilege นะคะ ที่คนที่ขึ้นชื่อว่าหน้าตาดีเนี่ยมักจะได้อภิสิทธิ์ในสังคมอยู่เสมอ มีโอกาสในหน้าที่การงานสูง และมีโอกาสไขว่คว้าคุณภาพชีวิตดีๆง่ายกว่าคนอื่น ในขณะที่คนที่ชื่อว่าหน้าตาไม่ดีตามนิยามที่สังคมกำหนดเนี่ยก็จะถูกบีบค่ะ ให้เลือกว่าจะยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็น หรือจะยอมเปลี่ยนตัวเองให้ใกล้เคียงกับ beauty standard มากที่สุด สำหรับคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองเนี่ยก็อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะปรับแนวคิด ให้มองโลกในแง่บวกมากขึ้น ภูมิใจและรักในสิ่งที่ตนเองเป็นมากขึ้น ทั้งๆที่ตามจริงแล้วเนี่ยพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องฝึกฝนที่จะทำแบบนั้นเลยนะคะ หากไม่มีอิทธิพลจากภายนอกมาคอยกด self esteem ของพวกเขาให้ต่ำลงอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับคนที่เลือก choice ที่ต่างออกไป พวกเขาก็ต้องดิ้นรนค่ะ เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ตัวเองเพื่อให้เข้าใกล้นิยามของ beauty standard มากที่สุด ส่งผลให้หลายคนเลยนะคะ อาจจะต้องสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปค่ะ ซึ่งเราจะพบเห็นได้จากค่านิยมการทำศัลยกรรมในปัจจุบันนะคะ บางคนก็ทำเพราะความชอบส่วนตัว แต่ก็มีอีกหลายคนเช่นเดียวกัน ที่ต้องทำเพราะความจำเป็นในหน้าที่การงาน อย่างเช่นอาชีพอย่าง Pretty Motor Show นะคะ ที่รูปลักษณ์เขาเนี่ยต้องถูกจำกัดให้อยู่ในสไตล์เดียวกัน เช่นการมีสีผิวที่ขาวผ่อง และใบหน้าที่เรียวเล็ก หรือในทางกลับกันนะคะ หากเป็นเวทีประกวดนางงาม ผู้ชนะก็มักจะมีผิวสีแทนค่ะ และกรอบหน้าที่ชัดเจนตามความนิยมชมชอบของชาวตะวันตก ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะกำลังก่นด่าสื่ออยู่ในใจใช่ไหมคะ ที่เป็นตัวการทำให้เราเนี่ยต้องอยู่ยากขึ้นในสังคม แต่จริงๆแล้วสื่อไม่ใช่ตัวร้ายหลักของเรื่องเสียทีเดียวค่ะ บนบทความที่ชื่อว่ามาตรฐานความงามในสังคมไทยกับสื่อโฆษณาจากเว็บไซต์ Minimore นะคะ เขาได้ให้ความเห็นถึงเรื่องนี้ค่ะ ว่ามันคือนายทุนต่างหากที่เป็นหัวหน้าผู้อยู่เบื้องหลัง และใช้สื่อมาเป็นเครื่องมือในการทำกำไรอย่างมหาศาลให้กับองค์กรของตนเองอีกที อย่างเช่นนะคะ หากนายทุนต้องการจะขายผลิตภัณฑ์ความงามสักชิ้นหนึ่งและมีสื่ออยู่ในมือ คุณผู้ฟังคิดว่าพวกเขาจะทำอะไรเป็นอย่างอื่นไปได้คะ นอกเสียจากการสร้างค่านิยมความงามใหม่ขึ้นมา เพื่อให้สินค้าชนิดนั้นขายออกได้อย่างง่ายดายและกลายเป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิต เช่นผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาว ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์กำจัดขน บล็อกของคุณ The Unknown จากเว็บไซต์ Medium นะคะ ที่มีชื่อว่า Beauty Standard สื่อและภาพมายา ความงามที่สร้างความเจ็บปวด เขาระบุว่าก่อนปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เนี่ย สังคมเขาไม่ได้มีค่านิยมให้ผู้หญิงกำจัดขนรักแร้อย่างในปัจจุบันนะคะ จนกระทั่งมีนิตยสารชื่อดังที่มีชื่อว่า Harper's Bazaar เขาลงโฆษณาต่อต้านขนรักแร้ค่ะ และบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในตัวผู้หญิง เพียงแค่พอเขาต้องการที่จะขายมีดโกนยี่ห้อหนึ่งให้กับเหล่าสตรีเท่านั้นเองค่ะ และพอแคมเปญนี้เขาได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะคะ การโกนขนรักแร้จึงเป็นที่นิยมนับแต่นั้นมาค่ะ และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในสังคมเลย ที่กำหนดว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงสมควรต้องทำในที่สุด และต่อให้สุดท้ายบางคนสามารถเอื้อมไปถึงจุดนั้นได้นะคะ แต่ภายภาคหน้าเนี่ยก็จะมีมาตรฐานใหม่ที่สื่อสร้างขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ และทำให้เราต้องไล่ตามความสวยแบบมายานี้ไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลย เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ คำถามต่อมาก็คือเราควรจะทำอย่างไรดี ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงสื่อไปตลอดชีวิตไม่ได้ หากเราต้องการรับรู้ข่าวสารและเชื่อมต่อกับสังคมภายนอกอยู่ และเราก็ไม่สามารถบังคับนายทุนให้เลิกสร้างค่านิยมจอมปลอมเพื่อชักชวนให้บริโภคสินค้าเช่นเดียวกันค่ะ คำตอบก็คือเราสามารถใช้สื่อในมือให้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสื่อเป็นแค่เครื่องมือของคนเท่านั้นนะคะ และถึงแม้เราจะไม่ได้มีอำนาจถึงขนาดที่ควบคุมสื่อทั้งประเทศได้ แต่เราสามารถควบคุมสื่อที่อยู่ในมือเราได้ค่ะ เช่นการเล่นโซเชียลมีเดียหรือการเลือกรับข่าวสารบนอินเทอร์เน็ต ในเมื่อสื่อสามารถสร้างมาตรฐานความงามที่กดทับคนในสังคมได้ สื่อก็สามารถใช้เป็นพื้นที่ในการส่งเสริมให้ผู้คนยอมรับความงามของตัวเองได้เช่นกันค่ะ ซึ่งบทความของคุณวริษฐาแซ่เจียนะคะ จากเว็บไซต์ The Matter เขายกตัวอย่างว่าปัจจุบันเนี่ยมีแคมเปญมากมายเลยที่สนับสนุนให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกสบายใจที่จะไว้ขนรักแร้ได้ตามความสะดวก หรือใส่ชุดว่ายน้ำได้โดยไม่ต้องกังวลว่าผิวจะลายหรือมีหุ่นที่อวบอ้วน หลายเสียงเขาเริ่มรวมตัวกันแล้วค่ะ จนเกิดเป็นกระแส Body Positivity ขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลย ที่บ่งบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสังคมเริ่มตื่นตัวกันมากขึ้น และให้ความสำคัญกับความสวยงามที่หลากหลายมากขึ้นด้วย และในวารสารสื่อสร้างสวยของคุณสหภาพก็กล่าวเช่นกันนะคะ ว่าการรู้เท่าทันสื่อถือเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญและจำเป็นมากค่ะ เพราะในเมื่อเราหลีกเลี่ยงมันยากนัก จะไม่ให้เห็นก็ไม่ได้นะคะ เราก็ควรจะรับสารหรือเสพข้อมูลอย่างมีสติค่ะ ใช้วิธีวิเคราะห์สาร มองหาเจตนาค่ะ ว่าสื่อเนี่ยเขานำเสนอแบบนี้เพราะแอบแฝงผลประโยชน์อะไรบางอย่างไว้หรือเปล่า จะได้ไม่ต้องไหลตามไปเชื่อเขาทุกอย่าง อย่างโฆษณาโกนขนตามตัวนะคะ บางทีเราไม่เห็นโฆษณาพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ใส่ใจนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นถึงขนาดที่ไม่ทำไม่ได้เลย บางคนเขาอาจจะชอบขนที่แขนตัวเองก็ได้นะคะ มองว่าสวยมาตลอด แต่พอมาเจอโฆษณาแบบนี้มากๆเข้าเนี่ย กลายเป็นว่าเราก็โดนกรอกหูให้เกลียดขนตัวเองไป เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ในมุมมองของผู้พูดเนี่ย ผู้พูดคิดว่าอย่างแรกเลย เราควรจะต้องช่วยกัน raise awareness ก่อนค่ะ ก็คือมีความตระหนักรู้นะคะ รู้ตัว รู้เท่าทันสื่อให้ได้ก่อน และพอรู้ตัวแล้วเราก็สามารถ take action ได้ค่ะ สร้างปรากฏการณ์ด้านบวกมันไปซะเลย ยิ่งยุคนี้แล้วนะคะ ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยสามารถมีพื้นที่สื่อลงโซเชียลได้ไม่แพ้กับสื่อโฆษณาหลักเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราช่วยกันส่งเสริมมาตรฐานความงามที่มีหลากหลายรูปแบบกันดีกว่า เพื่อที่จะได้ผลักดันให้คนในสังคมเนี่ยไม่ต้องมาบั่นทอนคุณค่าความเป็นตัวเอง แถมยังช่วยส่งเสริมให้เราเนี่ยยอมรับในความแตกต่างมากขึ้นด้วย อย่างสื่อนอกหลายเจ้าเนี่ยเขาก็พยายามทำกันมานานนมแล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังเป็นแฟนพวกหนังหรือซีรีส์ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกนักแสดงที่มีความแตกต่าง ทั้งรูปลักษณ์ เพศ หรือเชื้อชาติ ทำให้คนทั่วไปได้เห็นจนเป็นเรื่องปกติ และสามารถชื่นชมความงามได้หลากหลายรูปแบบ และสำหรับสังคมไทยเรานั้น จริงๆแล้วถ้าจะเอาแบบนั้นนะคะ มันก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขอแค่ผู้เสพสื่อมีความตระหนักรู้ มีทักษะในการรู้เท่าทัน และใช้มันได้อย่างสร้างสรรค์เนี่ย ประชาชนในสังคมก็จะไม่ตกเป็นเครื่องมือของสื่อหรือมายาคติใดๆอีกต่อไปค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็มีแหล่งข้อมูลมาจากบทความของคุณ The Unknown บนเว็บไซต์ Medium ที่มีชื่อว่า Beauty Standard สื่อและภาพมายา ความงามที่สร้างความเจ็บปวด บทความบนเว็บไซต์ Be Common ที่มีชื่อว่า Beauty Standard มาจากไหน เมื่อผู้คนมีรูปร่างหลากหลาย และความสวยที่แท้จริงคืออะไร บทความบนเว็บไซต์ Minimore ที่มีชื่อว่ามาตรฐานความงามในสังคมไทยกับสื่อโฆษณา บทความบนเว็บไซต์ The Matter ที่มีชื่อว่าแบบนั้นสวย แบบนี้หล่อ เมื่อมาตรฐานความงามสร้างความบอบช้ำให้ผู้คน และวารสารสื่อสร้างสวย มายาคติจากการอบรมบ่มเพาะจากสื่อ ที่เขียนโดยคุณสาภาพพ่อค้าทองค่ะ หากคุณผู้ฟังสนใจหัวข้อประเภทนี้นะคะ และอยากจะศึกษาเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปอ่านเนื้อหาฉบับเต็มกันได้เลยจากบทความข้างต้นค่ะ ก่อนจากกัน คุณผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่องชัวร์ก่อนแชร์PODCAST ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาถัดไป โดยคุณผู้ฟังสามารถกดติดตามได้ตามช่องทางที่สะดวก ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify Apple หรือ Google Podcast ค่ะ